อะไรหก
ครับหกสอง
หกสองใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ไม่ต้องฟ้องศาลเลยครับคดีระงับอัยการ
ใช่ เวลาเป็นเงินเงินก้อนเท่าไหร่ก็ไม่คุ้มหรอก แต่ดูแสดงความรับผิดชอบของมัน ผมก็เลยให้ ดูว่าไอ้สิ่งที่จะเยียวยาชดเชยนั้นฟ้อง
ชาวบ้านเขาเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ อันที่เราด้วยต้องสืบให้ได้เป็นหน้าที่เขาเรียกภาระการพิสูจน์นะครับผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นก็ต้องพิสูจน์คดีหลายเรื่อง
ครับ
เรียกกันมา แล้วฝรั่งจะไม่ยอมเลยนะครับปกติอ่ะเขาความ step step ของเขา
เป็นเป็นสองใบไปแสนหนึ่ง
ก็ นี่ก็รู้สึกดีใจในมุมที่ทาง ของโรงพยาบาลเกษตรวิสัยยื่นมือช่วยนะคะแต่ถ้าคิดเป็นตัวเลขมันก็ไม่อยากให้คิดตรงนั้นนะคะมีอยากให้คิดถึง โดยรวมจิตใจของน้องและการใช้ชีวิตของน้องต่อไปอะค่ะในอนาคตนะคะเพราะว่า สู่สังคมที่กว้างน้องก็ต้องใช้ชีวิตในจุดที่น้องเป็นที่มีชีวิตนะคะมันก็สำคัญการสูญเสียมันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครยอมรับได้แต่ก็ไม่อยากให้เกิดกับ ใครหลายๆคน ค่ะหลังจากนี้ก็จะ ดูแลน้องอย่างใกล้ชิดค่ะ ก็จะคอยปลอบแล้วก็ ให้น้องรู้สึกดีให้น้อง ยอมรับ ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและใช้ชีวิตกับปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะถึงแม้อนาคตข้างหน้าเราจะเป็นยังไงแต่ในเมื่อสิ่งที่ขาดไปมันก็ยังมีสิ่งที่ทดแทนเราก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกติแต่ก็แม่ก็จะ พยุงแล้วก็ประคับประคองน้อง ไปให้ไกลที่สุดค่ะ
ค่ะสำหรับการเจรจาวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลเกษตรวิสัยนะคะที่ได้แสดงความรับผิดชอบนะคะถึงแม้ว่าตัวเลขที่ท่านเยียวยามานั้นจะไม่ใช่ตัวเลขที่ทางญาติ เรียกร้องไปแต่ด้วยการแสดงความรับผิดชอบแสดงความขอโทษที่ทางโรงพยาบาลมีต่อญาติก็เป็นที่พอใจนะคะ ญาติแล้วก็คุณแม่ของน้องก็พอใจในวันนี้นะคะเราก็ได้ยุติในเรื่องของการ พิพาทกันนะคะในเรื่องของการไกล่เกลี่ยวันนี้ด้วยดีค่ะ คือจริงๆคุณแม่ก็ขอไปประมาณเป็นหลักล้านนะคะแต่ทางโรงพยาบาลก็คือ ยื่นมาหนึ่งแสนทางโรงพยาบาลก็เลยขอว่าจะขอขยับขึ้นมาเป็น สองแสนห้าหมื่น โรงพยาบาลเกษตรวิสัยช่วยมา สองแสนห้าหมื่น แล้วเมื่อสักครู่ท่านอัยการ นะคะท่านก็สงสารนะคะท่านก็เมตตาให้มาอีก ห้าหมื่น แล้วทางโรงเรียนนะคะก็มีประกันชีวิตของน้องอีก หนึ่งแสน บาทนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนก็จะพยายามนะคะหามาให้อีกสัก ห้าหมื่น นะคะดิฉันก็จะพยายามหาแล้วก็ทางทางโรงเรียนก็จะประสานหน่วยงานมาช่วยในเรื่องของบ้านของน้องนะคะที่เมื่อน้องต้องกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านแล้วก็ต้องมีทางลาดมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของน้องนะคะทางโรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ของเราก็จะพยายามช่วยเต็มที่นะคะก็แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งจากสปสชมสี่หนึ่งนะคะก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสน นะคะก็จะประมาณนี้ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆนะคะ ประมาณ แปดแสน กว่าค่ะ แปดแสน กว่านะคะที่เราจะช่วยกัน ใช่ค่ะช่วยให้ครอบครัวได้ได้ได้เขาเรียกว่าได้ดูแลน้องได้ดีขึ้นแล้วก็ทางโรงพยาบาลร้อยเอ็ดก็ดูแลอย่างเต็มที่นะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็จะ ตลอดระยะเวลาของการรักษาน้องท่านก็บอกว่าท่านจะรักษาน้องจนน้องเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือมากกว่านั้นท่านจึงจะให้น้องออกมาใช้ชีวิตที่บ้านแล้วท่านก็ยังช่วยในเรื่องของการจัดหาอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นขาเทียมไม่ว่าจะเป็นยารักษาของน้องนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเรียนออนไลน์ของน้องทางโรงพยาบาลร้อยเอ็ดก็น่ารักมากท่านก็มอบท่านก็จะจัดหาให้ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนแล้วก็พวก ไวไฟ พวก ไอแพด อะไรพวกนี้ทางโรงพยาบาลก็จะจัดหาให้ตลอดระยะเวลาที่น้องจะต้องเรียนออนไลน์ส่วนทางโรงเรียนก็จะจัดหารูปแบบการเรียนที่เหมาะสมกับน้องมาให้นะคะน้องก็จะไม่ขาดการเรียนน้องก็จะสามารถใช้ชีวิตกับเพื่อนๆเรียนได้ตามปกติเมื่อน้องหายน้องก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติกับเพื่อนได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานเลยขอบคุณโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ขอบคุณโรงพยาบาลเกษตรวิสัยขอบคุณสพมร้อยเอ็ดที่เป็นห่วงเป็นใยคอยสอบถามขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์นะคะถ้าท่านไม่อนุญาตให้ดิฉันออกมาช่วยดิฉันก็คงไม่สามารถที่จะออกมาช่วยนักเรียนได้ขนาดนี้นะคะก็ขอบคุณทั้งสภ.เกษตรวิสัยที่ก็จะพยายามช่วยเหลือเราในทุกด้านนะคะแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากประชาชนชาวเกษตรวิสัยทุกคนด้วยที่สำคัญที่สุดนะคะนายอำเภอเกษตรวิสัยของเรานะคะท่านอภิชาติอารีพัฒนาไพบูลย์นะคะท่านลงพื้นที่มาเยี่ยมด้วยตนเองแล้วก็ให้กำลังใจน้องแล้วก็ขอบคุณกองทุนคนเกษตรวิสัยไม่ทิ้งกันนะคะที่ได้มอบเงินส่วนส่วนหนึ่งช่วยเหลือน้องด้วยขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกหน่วยงานทุกท่านค่ะและอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยถึงแต่แต่ไม่ลืมนะอยู่ในใจของพวกเราเสมอขอบคุณค่ะ
ครับผมนายชานนท์ลิขิตบรรทูลประธานคณะกรรมการอัยการภาคประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เข้ามาร่วมไกล่เกลี่ย กับทาง โรงพยาบาลทางสาธารณสุขคือทางโรงพยาบาล ได้รับเงื่อนไข และคุยกับพ่อแม่เด็ก เป็นที่พอใจในการไกล่เกลี่ยได้ข้อยุติ ตรงที่ว่าทางโรงพยาบาลจะช่วยเยียวยา ในจำนวนเงินก้อนหนึ่ง และ ทางผู้เสียหายก็คือทางแม่น้อง ก็ คุยกันแล้วก็ตกลงกันได้ด้วยดี ว่ายอมรับเงื่อนไขแล้วก็มีอีกหนึ่งสองสามสี่ตรงที่ว่าจะสามารถ เสร็จจากนี้ไปในเรื่องการดูแลรับส่ง จากเกษตรวิสัยมาหาหมอที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดและก็ได้มีบันทึกตกลงว่าได้ ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี